นี้เป็นคลิปที่ผมแปลเอง ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ
ว่าฉันจะยอมแพ้จริงๆหรอ เธอทำอะไรลงไป เมื่อ3 วันก่อน ฉันรู้ความจริงเรื่องนี้อยู่แล้ว คุณวิญญาณ นี่เป็นแผนการสมคบคิดของฟาบาทเท่านั้น เขาอยากที่จะแต่งงานกับฉัน แต่ว่าฉันเกลียดเขามาก ฉันไม่เต็มใจ เพื่อที่เขาจะบรรลุเทคนิคลับการกลับชาติมาเกิดของฟาโรห์ เขาจะใช้ประโยชน์จากการเชื่อมต่อพิเศษของเธอกับพีระมิด แม้ว่าเขาจะได้รับพลังพิเศษจากหนังสือดำเล่มนั้นมาแล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังไม่บรรลุเป้าหมายสูงสุด ดังนั้นเขาจะไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆอย่างแน่นอน ฉันเดาว่าพิธีบรรลุนิติภาวะใน3 วันข้างหน้าจะต้องเป็นกลลวงอย่างแน่นอน เพื่อที่จะทำพิธีกรรมที่กล่าวถึงให้เสร็จสมบูรณ์ เธอจะต้องมีการเตรียมตัว ฉันได้ส่งคนรับใช้ของฉันไปสอบถามแผนการของเขาแล้ว ฝ่าบาท เหล่าเจ้าชายของแต่ละเผ่าได้ออกเดินทางแล้ว หลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้ว เราจะพูดว่าพวกเขาถูกคำสาปของพีระมิดและเสียชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจ และได้จัดเตรียมกองทหารม้าลับเข้าปฏิบัติการในวันพิธี ฉันเข้าใจว่าพิธีเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น คุณจำลูกชายของผู้อาวุโสที่ถูกเขาหลอกให้ไปที่พีระมิดได้ไหม ฉันบอกกับผู้อาวุโสคนนั้นว่า กษัตริย์ได้เป็นคนฆ่าลูกชายของเขา และเขาจะช่วยจัดเตรียมสายลับให้กับพวกเจ้าชาย ฉันก็แค่กำลังถ่วงเวลาอยู่เท่านั้น ถึงตอนนี้ภารกิจของพวกเขาคงจะเสร็จสิ้นแล้ว ศัตรูกำลังมา ไป เข้าไปทำลายผนึกทั้งหมด อันสุดท้าย นี่มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอทำบ้าอะไรลงไป ฉันต้องขอบใจนายมากที่เชื่อมโยงฉันเข้ากับพีระมิดแห่งนี้ ตอนนี้พิธีกรรมเริ่มที่จะส่งผลสะท้อนกลับมาแล้ว หลินเฟิง ตอนนี้พีระมิดกำลังจะเริ่มกลืนกินเวลาที่อยู่โดยรอบทั้งหมด กล่าวอีกอย่างหนึ่งคือ ชีวิตของทุกคนกำลังจะสิ้นสุดลงตรงนี้ เธอหยุดมันได้ไหม ขอโทษด้วย ฉันสัมผัสได้ว่าความฝันกำลังจะสิ้นสุดลง ขอโทษนะ อิซึนะ ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้อีกแล้ว ไม่เป็นไรนะคุณผี ขอบคุณที่ยังอยู่กับฉันจนถึงวินาทีสุดท้าย ต่อไปนี้ฉันคงจะไม่ได้ฝันถึงเธออีกแล้ว เอ๊ะ อีกแล้วงั้นเหรอ คุณได้รับค่าความสัมพันธ์กับอิซึนะ +100 ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันจะต้องไม่ทำงานหนักอีกต่อไป หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ที่ด้านหลังของภูเขาของสำนักงานใหญ่ หลินเฟิง ขอโทษที่ให้รอนะ หัวหน้าสมาคม คุณรักษาการนัดหมายสำเร็จได้รับค่าความสัมพันธ์ +2 เอ๊ะ ค่าความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นด้วยอย่างนั้นเหรอ ยังไงก็ตาม เมื่อไม่กี่วันก่อนมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้น มีวิญญาณระดับฝันร้ายอีกตัวหนึ่งมาจากทางทิศตะวันตกแต่ฉันขับไล่มันไปได้ ดูจากทิศทางที่มันมาแล้วฉันเดาว่าดยุคคงจะเรียกมันมาเป็นกำลังสนับสนุนแน่นอน กำลังเสริมของดยุคอีกคนเหรอ นี่มันแปลกจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะ บางทีคนที่มาทีหลังอาจจะเป็นคนที่มาช่วยดยุคจริงๆ และอิซึนะตั้งใจมาหาฉันแต่แรก เมื่อคิดย้อนกลับไป อิซึนะไม่ได้เริ่มการโจมตี แต่เลือกที่จะป้องกันหลังจากที่หัวหน้าสมาคมเคลื่อนไหว พอฉันเคลื่อนไหว เธอก็รีบถอยกลับทันที สิ่งเดียวที่ไม่สมเหตุสมผลก็คือ ก่อนที่ฉันจะกลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณ ฉันไม่เคยออกจากหลิวเฉิงเลย ไม่ต้องพูดถึงตะวันตก และฉันก็ไม่ได้มีการติดต่อกับอิซึนะเลย เธอตามหาฉันทำไม และทำไมเธอถึงมีค่าความสัมพันธ์กับฉันมากมายขนาดนี้ หลินเฟิง ทำไมนายถึงดูตกตะลึงขนาดนั้นล่ะ อ๋อ เปล่า ผมไม่ได้เป็นอะไร ผมแค่คิดอะไรบางอย่างอยู่ งั้นเราไปกันเถอะ หลินเฟิง ฉันได้ยินการสนทนาของนายเมื่อกี้ ฉันคิดว่าค่าความสัมพันธ์ของอิซึนะอาจจะเกี่ยวข้องกับความฝัน โลกในความฝันของฉันทำให้ฉันรู้สึกราวกับว่ามันเกิดขึ้นจริง นายคิดว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เธอกำลังจะบอกว่าฉันเดินทางข้ามกาลเวลาและอวกาศผ่านความฝันเหรอ ก็อาจจะดูคล้ายๆกันนิดหน่อย แต่ไม่ใช่ในความหมายของมนุษย์ ความสามารถของอิซึนะอาจจะเกี่ยวข้องกับกาลเวลา ประสบการณ์ในฝันมันเป็นแค่ความฝันของนายเท่านั้น แต่การเจริญเติบโตของอิซึนะที่เราเห็นนั้นเป็นเรื่องจริง หากจะให้พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ จิตสำนึกของนายได้เดินทางผ่านข้ามกาลเวลาและอวกาศและเชื่อมติดกับอิซึนะ งั้นก็หมายความว่าฉันคือคุณผีที่เธอรู้จักตั้งแต่เด็กๆจริงๆหรอ อย่างนี้ทุกอย่างก็ลงตัวหมดแล้ว หลังจากที่เธอฟื้นคืนชีพสำเร็จ เธอจะเดินทางผ่านข้ามเวลานับพันปีเพื่อตามหาฉันทั่วโลกงั้นเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง เราอาจจะได้พบกันอีก หลินเฟิงตื่นเร็ว เรามาถึงแล้ว ที่นี่คือที่ไหน